ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไลฟ์สดกันต่อนะครับก็ตอบกันยาวๆไปนะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับที่เราจะมาทำการไลฟ์สดในกับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชนนะครับท่านนักลงทุนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับที่ เว็บไซต์ของ aira เราโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะตอบคำถามให้ทุกคำถามเลยนะครับ วันนี้เออลืมโพสต์ไปที่ Money Station ไม่เป็นไรส่งคำถามวันนี้ส่งเข้ามาที่ที่ aira เราโดยตรงเลยนะครับจะตอบคำถามให้ นะครับโอเคเรามาดูภาพรวมการเป็นยังไง เริ่มเลยนะครับเพราะว่า ช้ามาพอสมควร ภาพรวมเซ็ตแข็งแรงนะครับเมื่อวานขนาดเมื่อวานนี้เสียทรงนิดหน่อยบวกไปสิบเอ็ดจุดแล้วลงไปติดลบแต่วันนี้ก็กลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขการ ตัวเลขของโควิดเนี่ยเอ่อก็ก็ยังอยู่ระดับ สองพัน แต่ว่า ดูเหมือนตลาดจะคลายใจสบายใจได้ขึ้นนะครับว่าตลาดเอ่อ น่าจะน่าจะพีคไปแล้วนะครับที่ สองพันแปดร้อย นะครับเนี่ยตลาดค่อยๆทดขึ้น นะครับวันนี้มีนิวไฮด้วย เมื่อวานไฮสุดได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วันนี้เราขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง นะครับภาพรวม ทรงสวยมากนะครับ pattern จะเห็นได้ว่าอยู่ใน channel ที่สวยงาม นะครับแล้วก็กำลังทดขึ้นนะครับก็น่าจะ หายตกใจโควิดกันไปพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ย ก็ชื่นชมนะครับมาตรการเออไม่ได้ใส่หน้ากากไม่เป็นไรมั้ง ลืม อยู่ในบ้านนะครับ ครับก็ เอ่อ ก็ค่อยๆทดขึ้นนะครับนะครับแล้วก็ สองพันแปดร้อย ตรงนั้นน่ะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับก็น่าจะพีคไป ในระดับหนึ่งเรามาดูเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับเป็นยังไงแต่วันนี้รีบตอบคำถามนะครับ ก็โอเคนะครับ ฟิลิปปินส์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ตอนนี้ตัวใครตัวมันมากกว่านะครับภาพรวม เรามาดูคำถามกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ช่วงนี้ธีมการเล่นก็คือ หุ้นปิโตรเคม นะครับสองตัวเลยนะครับที่ โดดเด่นมากและที่แนะนำมาตลอดนะครับก็คือปูนใหญ่กับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับก็เล่นในเรื่องของผลประกอบการแต่ว่าปูนใหญ่เนี่ย ไอ เอส ไอ ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ระวังระวัง น่าจะ ต้องระวังตัวเป็นมากเป็นพิเศษแล้วนะครับตัว ไอ อาร์ พี ซี จะสดกว่าเพราะเพิ่งขึ้นเมื่อวานนี้วันแรกเอง นะครับ เรามาดูคำถามกัน นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเค อันนี้ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ เรามาดูของตลาดรวม จะเห็นได้ว่า แพทเทิร์นค่อนข้างสวยงามนะครับ ไปดูคำถามก่อนนะครับครับ สวัสดีครับคุณสาครครับ คุณวิเคราะห์แคร์แบงค์ เคแบงค์ กับ ไอ อาร์ พี ซี หน่อยค่ะ แฟนคนสำคัญเลยนะครับ เคแบงค์ อ่า คือก็กระทบโดยตรงนะครับ จากการกังวลเรื่องของโควิดในรอบนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่แนวรับสำคัญแล้วนะครับ สำหรับ K-Bank แล้วก็เริ่ม เริ่มทรงตัวได้นะครับ อันนี้เป็นทรงตัวเป็นรูปโดจิมา สามสี่ วันแล้วนะครับ เตรียมโต้กลับนะครับ เตรียมโต้กลับ ก็คือตัวเลขต่ำกว่า สองพัน เมื่อไหร่เนี่ย น่าจะโต้กลับขึ้นได้ได้แรงๆเลยนะครับ สำหรับตัว K-Bank นะครับ เพราะว่าจริงๆงบการเงินเขาสวยงามนะครับ เพราะว่าสามารถเซฟต้นทุนได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามากังวลเรื่องตรงนี้ก็คือจุดจุด support นะครับ support นะครับ แล้วเมื่อไหร่ปิดเหนือ ปิดใกล้ๆ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า ได้เนี่ย เป็นจังหวะให้ follow buy นะครับ แนวต้านข้างบนเลยนะครับ ก็ หนึ่ง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าสาม นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบนะครับ ว่ามัน มันเพิ่งมาวันแรกนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ ที่อันนี้เราวัดไกลๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้เราเลยสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าเริ่มสายติดขัด นู่นเลยนะครับข้างบน หืม นะครับตัวเลขดูเอานะกัน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สี่บาทแปดสิบเลย สี่บาทหกสิบก่อน นะครับ คุณตูนใช่ไหมอ่านอย่างนี้ใช่ไหม บ้านปู มีขอบกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ โอเค แนวต้านแรกบ้านปูอยู่ สิบสองบาทห้าสิบ จะคิดว่าน่าจะผ่านนะ ข้างบนอยู่ สิบสามบาทแปดสิบ ครับ สตาร์ท ไม่มีเป้า เพราะมันไม่ไปไหน บ้านปูตอบแล้วนะครับ ซุปเปอร์ อืมก็ positive นิดนึงสำหรับซุปเปอร์ นะครับก็ถ้าผ่าน เก้าสิบแปด ได้นะครับก็ข้างบนก็อยู่ประมาณหนึ่งบาทสามตังค์ ถามมาเหมือนกันเลยนะครับซุปเปอร์ทั้งคู่เลย คาราบาว กรุ๊ป รอบที่ลงโหดมาก หนึ่งร้อยยี่สิบไม่ติดหรอกเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นไป แต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเริ่มน่าซื้อแล้วนะมัน oversold นะครับน่าซื้อถ้าจะซื้อถั่วก็เริ่มน่าซื้อแล้ว นะครับคุณนารินี คุณพรทิพย์ เค เค พี ไม่เห็นลงเลย ลงตรงไหนอ่ะ มันยืน sideway อยู่นะครับ ไอ วี แอล ก็แนะนำไปแล้วนะครับ ติดเท่าไหร่อ่ะ อ้าวอันนี้ทะลุแล้ว สี่สิบหก สลึง follow buy ได้นะครับ วันนี้พวกหุ้น ปิโตสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอส เอ็น ซี ไม่รู้สิ แพทเทิร์นมัน ขึ้นมาเยอะ ไม่ไม่ไม่มีคำแนะนำ นะครับ ทิสโก้ น่าจะปันผลมั้ง ที่ลงแบบนี้ ไม่รู้สิ ไม่ได้ดู บี ซี เอช คุณวิชาญ มัน complete ไปแล้วนะ สัญญาณซื้อ complete ยังวัดดู complete ไปแล้ว ก็ take profit นะครับ ครับ คุณชื่นจิตชอบวิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ น้องกะทิ อืม ที วี โอ เอา ก็ชนแนวต้านอยู่นะครับ ไม่ค่อยสวยเลยวันนี้ วันนี้มีดาบปักวิญญาณด้วยนะครับบอลลูมมาด้วย ขายนะครับ S T G T ก็ขายเหมือนกัน แพทเทิร์นมัน อยากลงมากกว่า ลงง่ายกว่าขึ้นนะครับ โอเค ก็ตอบคำถาม มาดูภาพรวม <coughs> อืมวันนี้ ขึ้นค่อนข้างแข็งแรงนะครับกระจายกระจายไป นะครับ ไอ วี แอล สวยงามนะครับวันนี้หุ้นเด่นประจำวันนี้ โอเค นอกนั้นก็ สนุกนะครับก็เล่นเล่นเล่นในกลุ่ม กลุ่มที่ถนัดนะครับ ไอ อาร์ พี ซี ก็น่าซื้อ ไอ วี แอล ก็น่าซื้อ นะครับ ก็โอเคสนุกสนาน ยังมีคำถามเข้ามานะครับ พี ซี ซี จี ซี ก็สวยงามแต่ยังไม่เบรก เบรกนิดๆแล้วเบรกนิดๆก็ซื้อได้นะครับ target ก็อยู่ประมาณหกสิบแปดบาท โอเค ตอบครบคำถามแล้วนะครับ วันนี้วันพุธเดี๋ยวมาเจอกันทีวันศุกร์นะครับก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ